สวัสดีค่ะ กลุ่ม AE04 นะคะ โครงงานการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของอุปกรณ์ลดแรงต้านบนปลายปีกเครื่องบินในลักษณะต่างๆ โดยใช้การคำนวณเชิงพลศาสตร์ของไหลค่ะ ค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะก็เป็นวิดีโอความก้าวหน้าครั้งสุดท้ายนะคะ ของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 แล้วนะคะ ค่ะ จากที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าโครงงานนี้เป็นการอ้างอิงจาก งานวิจัยของมหาวิทยาลัยเนเปิลประเทศอิตาลีนะคะ ซึ่งจะใช้ปีกแบบ short wing ซึ่งมีความยาวกลางปีกเป็น 1.23 เมตรนะคะ แล้วก็อ้างอิงแบบ winglet ชนิด A นะคะ ซึ่งมี span เท่ากับ 0.1 แล้วก็มี taper ratio เท่ากับ 0.667 แล้วก็ที่ได้คำนวณไปแล้วเนี่ย ก็คือที่มุม cam angle ที่ 10 20 35 แล้ว 45 นะคะ ที่มุมปะทะ 4 องศาและ 4 องศา ซึ่งเป็นที่ cruise แล้วก็ take off นะคะ mesh นี้ใช้ช่วงที่2ล้าน3ถึง2ล้าน4 elements นะคะ ซึ่งได้ทำการ optimize ไปเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ ว่าอยู่ในช่วงนี้นี่ ใกล้เคียงกับมุมลมมากที่สุด ส่วน turbulence intensity ที่ใช้คือ 0.01% ค่ะ เมื่อรันค่าออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ค่าสัมประสิทธิ์แรงยกกับมุมปะทะดังรูปนะคะ สังเกตได้ว่า ปีกที่ไม่มี winglet เนี่ย จะให้ค่า CL ที่น้อยกว่านะคะ แล้วเมื่อเทียบกับ CL ที่มี winglet ที่มุมต่างๆกันเนี่ย ก็ มีค่า CL ที่ ไม่ต่างกันนะคะมากนักนะคะ แต่เดี๋ยวจะสรุปเป็นตารางให้ดูนะคะว่าเปอร์เซ็นต์การเพิ่มขึ้นของ CL เมื่อเทียบกับไม่มี winglet แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อาจจะดูจากกราฟแล้วอาจจะดูไม่ค่อยต่างกันแต่จริงๆก็คือ มีการเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น สัมประสิทธิ์แรงต้านกับมุมปะทะเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นการแสดงระหว่าง สัมประสิทธิ์แรงยก ต่อด้วยสัมประสิทธิ์แรงต้านนะคะพอกับมุมปะทะ ก็ CLCD ของ ปีกที่ไม่มี winglet ก็จะน้อยกว่านะคะ ปีกที่มี winglet ค่ะ ส่วนนี้คือเป็นกราฟที่สรุปออกมานะคะว่ามุมปะทะต่างๆเนี่ย มุมปะทะต่างๆที่ cam angle แตกต่างกันเนี่ย เมื่อเทียบกับไม่มี winglet แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น CLCD เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ จากที่รันมาแล้วเนี่ย 4 มุมนี้นะคะ สังเกตได้ว่า 35 มุม cam angle ที่ 35 องศาเนี่ยจะให้ค่า CLCD เนี่ย ที่ CL เนี่ยมากขึ้นประมาณ 32.3% แล้วก็ CD ลดลง ประมาณ 4% นะคะ ส่วนที่ 10 องศาแล้วเนี่ย มุม cam angle ที่ 15 องศาเนี่ยจะให้ค่า CL ที่มากขึ้น 11% แล้วก็ให้ค่า CD ที่ลดลงประมาณ 0.11% ที่ cam angle 10 องศา แต่อย่างไรก็ตามก็อยู่ในระหว่างการคำนวณนะคะ อาจจะยังไม่ตัดสินว่าที่มุม 35 ดีที่สุดหรือว่ายังไงนะคะ ค่ะ อันนี้คือเป็น กราฟ แล้วการกระจายตัวของแรงยกบนปีกนะคะ ก็ ที่มุมปะทะ 4 องศานะคะ ตั้งแต่จากโคนปีกมายังปลายปีกนะคะ ก็จะที่ปลายปีกก็จะมีเกิดการสูญเสียแรงยก แล้วก็จะ ลดลงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นการกระจายตัวของแรงยกที่มุม 10 องศานะคะ ค่ะ อย่างไรก็ตามในโครงงานนี้ก็อยู่ระหว่างการคำนวณก็ยังไม่สมบูรณ์แบบมากนักนะคะ แล้วก็คาดว่า จะสำเร็จเสร็จสิ้น ก่อนการ สอบป้องกัน แน่นอนนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ กลุ่ม AE04 ก็ขอสวัสดีค่ะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ